ดูดิจะหลุดไหมอย่าหลุดนะอย่าหลุดอย่าหลุด ไม่น่าหลุดโอ้โหเปิดมาเจอเลย
โอ้ย
ไม่ทงไม่ถามสุขภาพกูซักคำ
เธอกินยาขาวใช่ไหม
กินเลย
ลิง ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ขอบคุณครับกูทำให้กูเจอก่อนคนแรกเลยวะ
เดี๋ยวกูโดดลงไปแป๊บนึง
แผนที่อะไรก็ไม่มี
เดินเอง
เดินซ้ายมา เฮ้ยได้ปะวะ
จะตีกูใช่ไหมจะตีกูใช่ไหมไอสัตว์ตายซะเถอะมึง
เอานะครับกูถ่ายแล้วนะ ถ่ายไปด้วยนะเผื่อนั่น โอ้ย
เห็นเธอแล้วบอก
ชุดก็ใส่มาผิดเอ้ย จ้ะธนูกูยิงหมดอะ เข้าไม่เข้าไม่รู้ยิงก่อน
ไปได้อยู่รถนึงมาหนึ่ง อย่า
แผ นที่ไม่มีให้กูเลย
ปุ้ม
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ธนูมันไม่ใช่สายบูระยะประชิด บูไม่ได้
วะ
4 คูณ 100
นู่นกลางน้ำนู่น
เอาหัวมึงมา
เอื้อกูโดน กำลังแดกยา กูลืมน้ำผึ้งอีกแล้ว ตัวกูติดไฟเหรอ
นี่เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรไม่รู้ ยิงก่อน เลเซอร์บีม <laughs> เสียตูด
รู้ว่ารอบนี้ตีสนุกเลยแหละ
โอ้
หลบหลบหลบตัวมันเริ่มแห้งแล้วตีเดี๋ยวตีไม่เข้าแล้ว แต่ธนูกูยังเข้าอยู่ หรือเปล่าไม่รู้
เต็มฟันตรงเหลืองๆอ่ะ ฟันตรงอื่นไม่เข้าเสียคุมดาบที
แอคนาโคทอส มังกรเฮีย
ยิงดีมึงเนี้ย
โอ้ยบีมนี่โหดไม่ยิงรอบทิศนั่นไงกูว่าแล้ว
แม่งปัก
กูหลบทัน แล้วกูก็ฟันยาวเลย
<laughs>
มุดที่อะไรไม่โดนกูหรอกมา ถ้าโดนกูทีก็บินละ
วิ่งก่อนวิ่ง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 
วิ่ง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 อย่าอยู่กับที่
เล็งกูเลยไงสัตว์กูว่าแล้ว
โอ้ ออทั้งลูกมันเลย
อุ้ยโดนไปหนึ่งดอก
ไอ้เหี้ยลืม max potion ช่างแม่ง
ร้องโอ้ยเลย
มาแล้วมาแล้วเกมฟัน
มันมาแล้ว กูธนูกูเลยเข้าไปใกล้ๆทำไมวะเนี่ย
โอ้ยยาหมดเหรอ
วัง
ยาอะไรหมด
ยาสีขาวหมดฤทธิ์เหรอ
หมดอะไรแล้ว
ไม่หมดไม่หมดมึงตัวมึงติด มันไม่ได้หมดนี่
ตัวติดไฟ
ตัวมึงติดไฟหรือเปล่า มัวแต่ดู status มึงกูโดนชนเลย อืม ยิงจังนะ
อืม
ตัวแห้งแล้วเฮีย
ส่วนลูกมันพ่นไฟใส่กูเนี่ย หลานกระวังถลา
เอาดิกูสึกถลาไปหาแม่งอีก 1 2
โอ้ย
เดี๋ยวเอ้ยไม่โดน
หาง
เอ้ยโดน อี
โดนซะหน่อยเถอะนี่
อุ้ย
ไอ้เหี้ยปะนึกว่าแม่งจะมุด
แห้งแล้วตัวแห้ง
ขึ้นมาไม่ขึ้นเว้ย
ระวังพุ่งมาแล้ว
ปุ๊บหลบสิครับ
เอ็มจะอยู่กับที่มาแล้ว
อุ้ย ปากแตกมึง
จะหวดโดน โอ้ยอย่าคำรามตอนกูติดไฟดิ
บีมอีกแล้วเฉียดก้นกูไปนิดนึง
กูไม่รู้ค้อนกู อ่ะละ วิ่ง4 คูณ 100
ทำยังไงหายติดไฟวะเนี่ย
กิ้งไง
กิ้งกิ้งกิ้งไว้
กิ้งสัก4 ทีอ่ะ
แล้วมึงไปกิ้งในตรงนู้นหรอ
พยศซะจริงนะมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลงไม่มีอีก
ยิงไม่ถึงว่ะ หนีแน่เลย
หนีแล้ว โอเคบอกมีธาตุไฟเดี๋ยวพาไปเจอน้ำแข็งอีก
อาวุธธาตุไฟก็ธนูทองไงธนูมังกรทอง ไอตัวนี้ถ้าเล่นในภาควีนี่สามารถลงไปสู้กับมันในน้ำได้ด้วยนะ
ลงไปในลาวานะ
เออ
โอ้
เกาะเหี้ยอะไรเอาอยู่วะเนี่ย
ก็ ไม่โดน
อุ้ยเหี้ย
ขอสักดอก ไม่โดนเลยเว้ย
ไอเปรมเล็งหางไว้เปรมมึงอ่ะอย่าไปเล็งตรงอื่น
ดูแล้ว
เพราะคนอื่นเขาตีตรงไม่ได้มีมึงตีได้คนเดียว
บีม
โอ้โห ความคมหมดเลยเว้ย
น้ำลายยืดแล้วเว้ย ยืดเพราะเหนื่อยหรือเปล่าวะ
ตี โอ้โห เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมันพ่นบีมเยอะ โอ้ย ไม่รู้อย่างน้อยได้หัวไป2-3 ทีก็คุ้มแล้ว
หนีแล้วครับท่าน
โอ้โห เอา
ตาม
เป็นตัวที่ไม่ต้องเป็นตัวที่สู้ง่ายดีเนาะ
หืม
มึงเรามาคนเดียวสิ
มึงลองเจอคนเดียวไหม
เอ็มเล็งหางวะ ตัดหางให้กูหน่อย
จะได้ไหมเนี่ย
ไม่บอก ประเด็นคือตรงหางมันยังไม่ไอ้นั่นยังไม่หลุดเลย
หลุด
จับเป็นไหมโอ้นั่นไงแตก
เหี้ยแข่งแล้ว
แตกยิงเดี๋ยวช่วยยิง
เอ้าไม่ถึง
ยิงบีไม่ออกแล้วมึง
มันเหนื่อยอยู่นะ กินมันกินอยู่กู
ขี้เก็บดี เหี้ยละ
อีกแล้ว
สัตว์ไม่หันหน้ามายิงก็เด็นสัตว์
โอ้แล้ว ออกไปสิกูโดนไฟ
หางขาดเหรอเดี๋ยวนะ
เอา
อืม อู้คำราม
อย่าเล่นกับเขาแบบนี้เออโอ้ยกระเด็น
กูดิ้งหมดเอ้ยเฮียกูดิ้งหมดเลยตอนนี้เนี่ย
เติมแล้ว เฮ้ย
หลบ
ดีของ
หลบ หลบทัน
ตายจ้า
ไอ้เปล
ตกไม่ทันจ้า
โอเค โอ้ยจะตายอีกคนนึงแล้วเนี่ย
เมื่อกี้กระโดดไปหลบหลังหินพอดี
ขอแป๊บนึงอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูนกยิงไว้
เออรออยู่
โอ้ย อยากทำนะ
ฝาแฝดใส่ลูกเดียวนี่มึงคำรามอย่างนี้เลยเหรอ
ทีหลังเลิกเลิกเลิกห้ามเล่นแฟด
จะได้รู้ จะได้ไม่พก นี่เนี่ยธนูยัดหน้าแม่งเลย เฮ้ย
นกเติมเลือดก่อนไหม
ใจเย็นนะพี่ อยากถ่ายจังหวะเปรมตายไม่ทัน
กิน อุ้ย เจ็บโยน อู้ต้องกินจริงๆด้วย
เปรมอยู่ไหนวะ
กำลังปีนขึ้นปีนหินปีนหน้าผาขึ้นไปหาพวกมึงอยู่
เลือดไอ้เปรมไม่เต็มมันจะรอดไหมเนี่ย
ครับ
นะให้มัน
กูลืมให้มึงมี max potion ปะ ไม่น่ามี
ไม่มีเลยหมด
ไม่ได้เอามาเหมือนกันไม่มี max potion จะเอามาให้มันกิน
ไม่เป็นไร
ไม่มี จากเห็ดจากก้อนนะเด็กงั้นทำให้เรา
อู้หู มันจุก
อยู่ที่เปรมหางเนี่ย เป็นบอลหมด
อ้าวเฮีย
เปรมมาเอาของกูมาก่อนเนี่ย
เนอะ
นี่อ่ะ เอาไปแล้วแดกฮะ เอาไปแล้วแดกฮะ
ฮะ คืออะไรวะ
ขวดฟ้าแดกซะ
อ๋อเพิ่มหลอดเลือดนะ มันจะได้ไม่ตาย พวกนี้ตี3ทีก็ดองแล้ว ไฮแรงมันโหด
อุ้ย มันแรง แมปล่างแมปล่าง
ล่าง พึ่งแดกเหมือนกัน
มันอยู่แมป6
มึงเห็นได้ไงวะ
กลัวแผนที่มา
ไม่มึงเห็นที่อยู่มันได้ไง ไม่โดนอีก
บีม
บีม
ไปใต้ท้องว่ะ
มาชุดมังกรทองบางทีมันก็ดีนะ ลด damage เยอะดิ
จะทำ โอ้ย ทุบลาวาแม่งไม่ทุบลาวาตีลำบาก บีมอีกแล้ว
บีมอีกแล้วบีมอีกแล้วเข้าใกล้ตัวแม่งเลย
เวลาลองเนี่ย
ไม่สนแล้วเบเบ ฝึกลูกข่างสถานฟ้า อ่อนแรงละอ่อนแรงละ อู้
ทันเว้ย
แรงหมดแป๊บนึง
จะปาแฟตบอมอีกทีหนึ่งเกรงใจพวกมึงแล้วกัน
กูหลบได้อยู่แล้วล่ะ กูกดโผล่ทีเดียวก็รอดแล้ว
กูก็โผล่เหมือนกันแหละแต่ไอ้เปรมบางทีมันโผล่ไม่ทัน เอาละครับวันนี้เราจะชนะมันไหมเนี่ย
ไปแมป8แล้วอ่ะ
อุ้ย เพิ่ง15 นาทีเอง
วิ่งมาแมป7แล้ววิ่งมาแมป7แล้ว
แต่กระเด็ก อ้าวแล้วกูไปไหนของกูเนี่ย
ไม่รู้ครับพี่
นั่นโดนเต็มๆหนึ่งดอก สองดอกติด
ระวังดอก3
กินลิโพดิ
โอ้โห ธนูยิงไม่โดน
โอ้
ไม่โดนเลยเหี้ย
ไลท์
กะผิด อุ้ยอีเหี้ยตัวเล็ก
โอ้ยหนึ่งดอกเต็มเต็ม ไม่ต้องกินลิปโพก็รู้ว่าเจ็บ
ปกติเราจะทำขามันแตกก่อนไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้มันไปแล้ว
เหี้ยเป๋ก็ฟันเป๋ก็เสริมซ้ำเข้าไป
เป็นตัดหาง
ลงแต่ลาวาวะเฮ้ย
ถ้ามันหนีไปนอนนี่จับเป็นเลยนะ
โอ้ยอะไรฮะพวกมึงเนี่ยฮะไอตัวเล็กเนี่ย
เป็นไรเปรมมีปัญหาตัวเล็กอะ
เจาะขากูจังเลยครับตายแล้วพวกมึง
อ่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจล่มล่ม
เฮ้ย เจ้าบี
บีม
อะไร
แคนเซิลอ่ะ
เติ้ลไปดิ เต็มหางหน่อย
เปรมบอกกูหาหางไม่เจอ
ฟันหางมันอยู่
ปวด
เสียกระสุนเลย
มึงก็ตะโกนจังใช่เวลาตะโกนไหม
โอ้
ก็รู้ว่าเขาไม่ชอบเสียงก็ไปใส่เสียงเขาจังเลยกิ้งมาหากูแล้วเอาเรียบร้อยกันเด็นเกือบตายรอบสอง
เปล่า กูไม่ยัดแฟตให้ก็ดีแค่ไหนละ
รู้สึกเหมือนเขาจะโมโหแล้วนะ
ลูกชายทุกส่วนที่คอยก็
มันโมโหนานแล้วไอ้เหี้ย
เอ้า หลอดสีขาวนี่ไม่ได้ช่วยไอ้นี่เหรอ
อะไร
เต็มเร็ว
ไฟที่ตัวไฟที่ตัวไฟตัว เวลานึง มาแล้วหลอดเต็มหลอดมา
กูแคนเซิลไม่ได้ตลอดนะเว้ย เร็ว
แล้วหางมาอยู่ในลาวาเปรมจะตียังไง
ไปเนี่ย
ไปอยู่พยายามไปอยู่
อุ้ย และไอ้แมวนี่มาตีกูทำไมเนี่ย
ไปไหนของมันวะ
กูดิ้งมาหมด เรียกหาง
เฮ้ยมัน หนีไปนอนปะเนี่ย
โอ้กูหลุด
ฮะ
กูหลุด
อ้าวกรรม มาโอ้ไอเปรมเดี๋ยวเราสองคนละ
ลุยกันไปแล้วกัน
เจริญนะกู
วิ่งไปวิ่งไป
แต่ยังเห็นชื่อไอโอมอยู่นะ
เออเดี๋ยวก็หายไปแหละ แล้วจริงแถวนี้มีที่ขุดแร่นะมึงจะขุดก็ได้นะ
มันหายไป ขุดทำไม ชุดไอตัวนี้กูไม่ขุดแล้วแหละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันหลับปะ
หลับอยู่
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวทำเดี๋ยว พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มานอนใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะติดปะนะ สะกิดปลุกมันสะกิดปลุกมันหน่อยดิ
จับเป็น จัดให้
ว่าไม่ติดอ่ะจริงมันต้องแล้วกูวางไม่โดนนะประเด็น โอ้โหขอบคุณครับแล้วมึงมุดดินขนาดนี้กับดักกูเสียเลยทันที
ไม่แน่เว้ย
ได้กับดัก
นั่นพุ่งมาหากูอย่างกับปลาวาฬ
วางผิดเองเฮ้ยโทษที เอาละครับกำลังหลักแล้วเอ้ย โอ้โหเป
เย็ดแม่จบ
รมปิดประเด็นครับผม ปิดประเด็นได้แล้ว
ตาย ไหนจะไอ้มังกรจังไร
โอมบอกกูเจ็บใจ โอมบอกกูเจ็บใจ quest กูไม่เสร็จ quest ได้โอมเลยไม่เสร็จเลย <laughs> แม่งหลุด เย่จบแล้วกับการล่า อะไรวะ
ตัวเหี้ยลาวา เก็บได้น้อยจังรอบนี้ตัวเนี้ย
มันก็เก็บไปเท่าเนี้ย ผมไม่เก็บนะ <laughs> ผมทำชุดไปแล้ว
อยู่ไหนไอ้จังไรไอ้ตัวจังไรอยู่ไหน
ยิงลูกมาเล่น
นี่แหละกูกำลังจะฟันมันเนี่ยไอ้จังไรมึงตายซะ
จบยังเนี่ย
จบแล้ว
จบแล้ว
โอ้ กูอยากให้กูนี่ไม่อยากให้หลุดแม่งหลุด
ตายซะหมด สองทีตายไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
นี่แหละกูเล่นมากูยังไม่ปิดโปรแกรมเลย เกมมันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
ไปจบแล้ววันนี้